สวัสดีครับ วันนี้เรามานี่เลยตัวนี้เลย Ford Ranger Wildtrak นะครับ 10 speed bi-turbo นะครับ ตัวนี้ กับส่วนลดเกือบ 200,000 นะครับ ส่วนลดอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่ พวงมาลัยเป็น multifunction เต็มระบบนะครับ สวยๆเลย พร้อมด้ายสีเหลือง เดินด้ายสีเหลืองนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอเรือนไมล์ดิจิตอล ส่วนหน้าจอหลักก็เป็นหน้าจอ 10.1 นิ้วนะครับ หน้าจอกลาง เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 10 speed นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 10 speed bi-turbo เบรกมือไฟฟ้าพร้อม เบาะหนังก็เป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะครับ ปัก ด้ายสีเหลืองคำว่า Wildtrak เบาะหลังกว้างขวางนะครับ เบาะหนัง ตัวนี้มีแอร์หลังด้วย พร้อมช่องเสียบ USB A USB C ครบเลยนะครับ แล้วก็ไฟ 12 โวลต์ นะครับ มีปลั๊กเสียบ โอเค ถ้าใครสนใจรถ test ตัวนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่ 0831091056 หรือจะเข้ามาดูที่ฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์มากมาย นอกจากคันนี้แล้วยังมีอีกเพียบ ครับผมมีทั้งตัว 4x4 แล้วก็จะเป็นตัวของแคปนะครับ ขับ 2 แคปเปิดได้นะครับ ยกสูง มีทั้งเกียร์ธรรมดาทั้งเกียร์ออโต้นะครับ สนใจได้ โอเค แล้วก็มีเอเวอเรสต์ด้วย ใครสนใจก็เข้ามาชมมาเลือกกันได้ที่ฟอร์ดนาราสุวินทวงศ์นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ฟอร์ด สุวินทวงศ์